กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมช่อง last Chanell เออ โอ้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 ชิบหายแล้ว ก็นะครับก็อยู่กับ Minecraft mod ถังซานนะครับ ก็ ไม่ต้องสงสัยนะครับทำไมเสียงเบาๆก็ผม อัดตอนกลางคืนนะครับ ก็ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ ว่าทำไมผมอัดในมือถือนะครับ ก็เพราะว่า เออในคอมผมโหลดไม่ได้ อย่าโหลดไม่ได้นะครับ ก็ในคอมโหลดไม่ได้ก็ทน ทนดูกันไปนะครับ ส่วน มันอาจจะแหลกบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับโทรศัพท์ผมกากเกินนี่อู้ นะครับ แล้วก็มา เออแล้วก็มาสุ่มวิญญายุทธกันก่อนนะครับ ก็ อันนี้ครับ กดตรงนี้ไป ได้ค้อนเห่าเทียนนะครับเนี่ย แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ เอ้ย หญ้าเงินครามนะครับ ก็อันนี้คือผม ของเซตถังซานเลยครับเนี่ยแต่ไม่รู้ว่าหญ้าเงินครามจะเป็นเอ่ออะไรจักรพรรดิเงินครามหรือเปล่าผมจำไม่ได้อะอันเนี้ยมันมีสองแบบนะคือแบบนี้กับอีกอันหนึ่งอะนะครับ คือแบบอันเนี้ยแบบนี้เลย แต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งคือเออจะเป็นแบบเหมือนแบบมีหนามมีพิษอะเออ ผมก็ไม่รู้นะครับ อ่ะมา นี่ ตอนแรกนะครับ เราได้อะไรมา จึ๊บ ค้อนเห่าเทียนนะครับ นี่ ผมขอเปลี่ยนวิญญายุทธนะครับ เป็น หญ้าเงินครามนะครับ เนี่ย นี่ โอเคครับ ไป เราไปหา เอ่อ อะไรเขาเรียกว่าอะไร นี่นี่นี่เขียนไอ้นี่นะครับ อืออืออุ๊ย นี่ เราจะมาลองดูดซับวงแหวนวิญญาณวงแรกของเรานะครับ มีนี่สามารถดูดซับได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเราจะมาดูดซับเลยนะครับ เดี๋ยว เรียบร้อยดูดซับได้แน่นอนนะครับ เพราะว่ามันขึ้นว่า ให้เราดูดซับได้แน่นอนนะครับ นี่ครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลอง skill แรกกันนะครับ ฟึบ อู้ ตู้อย่างสวยเลย อะไรอะกรงขังหญ้าเงินครามเหรอผมจำไม่ได้ นี่นี่นี่เดี๋ยวไปลองกับมอนกันครับไป ไม่เอาคนนะคนเรายังสู้ไม่ไหว อุ้ย วงแหวนวิญญาณหมื่นปี โอ้โห เราสู้ยังไม่ไหวนะครับ ตอนนี้เรายังสู้ไม่ไหวนะครับ เราควรจะหนีไปก่อนเราเพิ่งมีวงแหวนแรก เรายังไม่ห้าวเรายังไม่ห้าวเรายังไม่ห้าว เดี๋ยวผมจะหาเออของเห่าเทียนด้วยนะครับ ค้อนเห่าเทียนอะ ครับ เพราะว่าค้อนเห่าเทียนมันโกงมากแบบแรงมากๆนะครับ คือโคตรแรงเลย ใช่แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันบินไม่ได้ โป๊ะ ทำไม่ได้อันเนี้ยสโลเหรอ อันเนี้ยย่างกันคำอันนี้สโลเนตเหรอ โอ้ยโอ้ยไปอ่ะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยใจเย็นๆครับใจเย็นครับ skill แรก โอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ เออหมางับตาย โคตรแย่เลย โอ้ยหมาหมาบักหมาบัก skill แรกมันคือทำอะไรได้อะผมไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ย skill แรก หญ้าเงินครามอ๋อติด slowness นะครับ แล้วก็ใช้ไอ้นี่เลยนี่ค้อนเห่าเทียนอุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงมากแรงเออโอ้ขอโทษครับ ค้อนเห่าเทียนเรายังไม่มี เรายังไม่มีวงแหวนวิญญาณสักวงเลยนะเดี๋ยวผมต้องไปหาก่อนนะครับ คือคลิปนี้ผมจะเอาแค่อยู่ในระดับยี่สิบนะครับ ก็นี่ไอ้นี่เลยนะครับ มา จัดการเลย เอ่อห้าร้อยปี ผมไม่ว่าดูดซับไหวนะครับเนี่ย อือเรียบร้อยตาย เรามาลองดูดซับวงแหวนวิญญาณกันดูนะครับ อันนี้ครับคือเรามีโอกาสดูดซับได้แต่ว่ามันมีโอกาสดูดซับยากมากนะครับ คือถ้าแบบติดคือเราดวงดีมากๆใช่ เราก็มาลองเลย เรียบร้อยครับไม่ติดโอ้ยเอออะ โอ้ย ไอหมาบัก โอ้ยรอก่อน รอระดับวิญญาณผมเยอะกว่านี้ก่อนเจอกันไอ ไอหมาบักไอ ฟักก้าไอไอ จึบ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 เอ้ยไหนครับเจอแล้ว เฮาเทียน ไป นี่ครับ ฮึบ สาอุ้ยเก้าร้อยปี เออเออนี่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  เรามาลองดูดซับวงแหวนวิญญาณนี้กันดูนะครับ ไป เรียบร้อยครับไม่ติดเออ ไม่ติด ไม่ติดนะครับเนี่ยไม่ติดนะโอ้โห แล้วและหญ้าเงินคามคือมันแบบมันมันมันใช้โจมตีไม่ได้ไง เออหญ้าเงินคามผมมันใช้โจมตีไม่ได้ไงมัน มันสโลว์เนี่ยอย่างเดียวเลยอะ ผมต้องไปหาเออไอ เออ เฮ้ย ตึบตึบ ผมก็ก็ต้องหาวงแหวนวิญญาณสักวงให้กับไอ้ ค้อนเห่าเทียนของเรานะครับคือ ถ้าเราเจอนะคือบอกเลย คือมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเอ้ยเจอแล้วนี่ไง อุ๊ยตายเลยนะครับน่าจะได้เลย อึ๊บ ไม่ติดโอ้โหย ดวงยากุดไปไหนเนี่ย อุ้ย ไปก่อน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 ทุกคนไปก่อน ไปก่อนไปก่อนไปก่อนอันนี้ระดับ เออพันปีนะครับเดี๋ยวผมหาร้อยหลักร้อยปีอ่ะ คืออยากได้อย่างน้อยอ่ะหลักร้อยประมาณ สามร้อยปีนะคือผมอยากได้อย่างน้อยน้อยคือสามร้อยปี นะครับเดี๋ยวถ้าได้สี่ร้อยปีหรือห้าร้อยปีจะดีมากเลยนะครับผม โอ้โหจะไม่เจอสัตว์วิญญาณระดับร้อยปีเลย แกไปไหนกันหมดเนี่ยไอสัตว์วิญญาณร้อยปี โอ้โหไม่เจอเลย โอ้โห โอ้โหเหมือนกลัว กลัวตูไม่มีวงแหวนกลัวกูมีวงแหวนใช้อ่ะเฮ้ยอุ้ยทำไมตัวนี้กระตุกกระตุก ทำไมตัวนี้กระตุกครับเนี่ยโอ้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 ยกระตุกกระตุกกระตุกเจอแล้ว งั้นเอา อี พี นี้คือผมจะ เอาแค่วงแหวนวิญญาณของเห่าเทียนนะครับค้อนเห่าเทียน คือเอาแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้ ลอง นะครับเนี่ยโอ้โห frame rate ติดครับเรียบร้อย ได้พลังของเห่าเทียนมาแล้วนะครับ เฮ้ย นี่โคตรเท่ damage เจ็ดร้อยแปดสิบสี่โอ้โห โคตรแรงแล้วมันดูตัดภาพ ตัดภาพมาที่ไอ ไอไอไอเนี่ยเนี่ยตัดภาพมาที่ไอเนี่ยโอ้โห ดูมันสวยนะ คือ skill มันสวยนะ เนี่ยดูดิแต่กู lag ไงเออทั้ง lag ทั้ง ทั้งไร้ประโยชน์อะเอาจริง มันไร้ประโยชน์มา ก็ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ เป้าหมายคือ เออ ก็เป้าหมายนะครับ เป้าหมายของช่องเรานะครับ คือให้ครบ หนึ่งพัน ซับนะครับ ก็ถ้าทุกคน อยากดูอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ก็ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัดอีกทีคือ พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวผมมาอัดแล้วลงให้เลยนะครับ ก็บ๊ายบายครับ เจอกัน ไก่ไอพวกไก่ทั้งหลาย เจอกัน